สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้า เอา เขาเรียกอะไรเอาวิวข้างรั้วมาให้ดูค่ะ พอดีตรงเนี้ยมีต้นมะม่วงกี่ต้นนะ1 2 3 4 4ต้นค่ะ มีแต่ใบไม่มีลูกเลย ป้าก็เลยคิดว่าจะ ตัดค่ะ ตัดต้นมะม่วงออก แล้วก็จะเอา แคคตัสมาลง ตอนนี้ก็ตัดออกค่ะตัดใบออกจ้างเขามาตัดแล้วเราก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ เคลียร์ออกให้หมดแล้วเอาทรายมาลง แล้วก็จะ เอาแคคตัส ใหญ่ๆพวกโอพันเทียพวกอะไรพวกนี้ค่ะมาลง แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเนี่ยพอดี พี่ที่เขาเลี้ยงแคคตัสอยู่เขาให้มาค่ะเดี๋ยวจะให้ดู อันนั้นเป็นโรงเรือนนะคะกำลัง เร่ง ขยายพันธุ์น้องแคคตัสอยู่ นี่ค่ะนี่พี่เขาให้มา อุ๊ยเหยียบน้ำนี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก นี่ใหญ่เมื่อวานโดนหนามตามมือบวมเลยค่ะเนี่ยค่ะ เขาชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ แต่เนี่ยคือ อีกอันคือโอพันเทียทูน่าค่ะเนี่ย ต้องค่อยๆระวัง นี่ค่ะ โอพันเทียทูน่าหนามทอง พี่เขาเอาออกแล้วก็ ตัดลงให้หมดเลยค่ะไปขนมาจากนครปฐม แล้วก็อันนี้จะเป็นโอพันเทีย ไม่ใช่อันนี้เซริอุสค่ะเนี่ยค่ะยาวไปถึงโน่น ได้มา1 2 3 4 5 ลำ5 ลำ 6 ลำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอพันเทียทูน่าที่คมๆไว้เนี่ยค่ะ แล้วนี่ต้นอะไรนะจำชื่อไม่ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะลง อีกต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะต้นเนี้ย จำชื่อไม่ได้ ก็ใส่กระสอบมา น้องหนาม เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ น้องชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ เราก็จะปลูกลงนะคะเราจะปลูกลง ข้างรั้ว เวลาคนมาก็จะแบบ ได้สวยงามได้เจอวิวน้องๆบ้างอะไรเงี้ยโอ้รู้สึกเหมือนจะเหยียบหนามนะเนี่ย ขอโทษนะคะ จริงๆด้วย เนี่ยค่ะก็จะเอาออก เพราะว่า ถ้าไม่เอาออกไปเขาก็จะไอ้นี่เนาะ น้องหนามของเราก็จะไม่โดนแดดค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดโอ้ดูทุกคนส้มโอวิ่งเล่นกับน้อง ถ้าเกิด ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาให้ดูค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง แผนก็คือเนี่ยแหละค่ะ เอาพวกนี้ออกต้นออกหมด แล้วเอาทรายมาลง แล้วก็จะทำบล็อก เราว่าจะตัด ตอนแรกเราจะซื้ออิฐประสานค่ะแต่อิฐประสานก้อนหนึ่ง14 บาท ยาวไปถึงนู่นก็จะนี่ก็เลยกะว่าจะตัดเนี่ยค่ะ ตัดต้นมะม่วงกิ่งมะม่วงพวกนี้แหละ ตัดเป็นท่อนๆๆๆๆๆเราก็จะเอามาปักเป็น แถวจากเนี่ยค่ะ จากนี่ ไปถึงนู่น นู่นค่ะ ตรงที่ต้นไอ้เนี่ยค่ะ โฟกัสไหมนั่นนะคะ เป็นแถวยาวๆไปพอทรายมาลง ทรายมาลงแล้วก็ลง โอพันเทีย ไป ให้ ไว้ประดับ สวน แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ตอนนี้จ้างเขามาตัดต้นไม้อยู่ วันหนึ่งได้แค่นี้ค่ะ ในอีกวันก็ตัดอีกต้นหนึ่งแล้วก็ปรับดินข้างล่าง แล้วก็ต้องสั่งทรายมันดั้มดั้มดั้มลง เดี๋ยวถ้าเกิดมี พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาความคืบหน้ามาให้ดูค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงป้าวาไรตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ